พบกันคือเก่าพี่น้องเสาร์นี้วันอังคารที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับเขียวคอนเดิมตั้งหน้าตั้งตาบุญละไปทางลังสิต หาต่อนกกันขุนซ่าวันนี้ครับไปกับลูกเทพ นกฝึกลูกเทพครับพี่น้อง ออกขี่รถบังดู ออกนอกบ้านเริ่มเตรียมตัวเป็นนก อ่าจะเป็นตัว นักล่าตัวใหม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวอีก สองสามมื้ออาจจะ มีการย้ายค่ายของขุนซ่าเนาะ ฉะนั้นผมต้องเอาตัวคือมาฝึกแทนเพื่อที่เป็นกองหน้าตัวใหม่ครับลูกเทพคนนี้ เอามานำต่อได้เมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับลูกเทพ วันนี้ยี่สิบสองพฤศจิกายนกับขวบพวกพัว เทพก็ได้เฉลยมาแล้วล่ะครับสองแต้มแล้ว แต่ว่าพระท่านได้ขี่ออก ขี่รถออกนอกบ้านไกลนี่ครับยุทธไทยนี่ ใส่สองชาติการทูตไปครับนี่ อ่ามาเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสิมีหมานบ่ลูกเทพสิกล้าขันบ่ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ตอนต่อไป นะครับ อยู่หมายนี่ นะครับบ้าดอนนี่ ที่สามกุก มีนกเขาสามกุกเสียงกลาง กลางลงมาล่ะ เล็กปีนกลาง เมื่อวานมันเล็กปีนกลาง กลางลงมาหาเล็ก แต่ยังไม่ ไม่ใช่กลางล้นไม่ใช่กลางปีนไปใหญ่กลางพอดีพอดี กลางต่ำลงมาครับพี่น้องนี่สามกุก สองกุกแน่สามกุกแน่ปนกันนะครับ เสียงดีดี ผมฝึกนกอยู่ตอนนี้ผมเอาเอ่อลูกเทพเข้าไปใส่กันครับได้ประมาณสิบห้านาทีพระท่านขันอยู่ เดี๋ยวว่าดุนเป็นทุกกันพี่น้องก็จะขันให้บ่ขันเนาะบ่ขันกับคุณซ่าขึ้นอีกแล้วครับเพราะว่าผมเอามาสองแต้มสองต่อ เป็นคุณซ่า คุณซ่าใส่กระหัง นะครับคุณซ่าใส่กระหังแต่ว่า เอ่อ ลูกเทพใส่สองท่านของอาจารย์ทุนนะครับเจ้าเดียวกันเลยเป็นเหตุอาจารย์ทุนทั้งสองเลยมัน ล่อครับล่อต้องล่อนก นกไม้เนาะต้อง ลอย ขันแล้ว มีมานะมีความเพียรดีเด้อเฮ็ดนกตอนี่ว่ามันง่ายๆเด้อพี่น้อง ก็สิเก่งก็จะเป็นต่อ ขึ้นไปยี่สิบนาทีท่านขันไหมครับลูกเทพ เพราะว่าบ่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ซะเต็มเบาะเลย การเดินทางบ่ทันเป็นครับขี่แตกขี่แตนเลยเพิ่น ตื่น ตื่นมอเตอร์ไซค์ หมุนเข้าไปครับ สามสิบนาทีขันบ่ขันก็เอาลงครับเอาคุณชายขึ้นแทนครับพี่น้อง เสียงดีมากนกตัวนี้ เจ็บเจ็บ เรียบร้อยเสียงดีมาก เล็กๆแน่นๆคุณชาจัดให้ครับพี่น้องเช้าวัน อังคารที่ยี่สิบสอง เรียบร้อยครับ จากอื่นด้วยกัน มีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นั่นอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นคือหางหักวะ มีตัวหนึ่ง จบหาคุณชาแล้วครับ โดดต้นตัว โอ้ยแพ็คคูเลยบัดนี้ ไปเลยคุณซาแพ็คคูเลยลูก ปกติ เป็นไปได้ได้ครับ เคยเหรอได้แพ็คคูคุณซา เอาแล้วพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ คุณซาเคยแพ็คคูแล้วนะกระหังก็ได้ สองชั้นก็แพ็คคูมาแล้วคุณซาเนี่ยหลายรอบแล้ว เอาพี่น้องมาลุ้นไปน้ำกันครับหลังไปรษณีย์รังสิต หลังฟิวเจอร์พาร์คครับพี่น้อง นกเสียงบ่ใหญ่ค่อน ไม้นี่ ผมเคยได้ไปเลี้ยงแล้ว คุณซาทำหน้าที่อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย รุ่นไปน้องกันครับแปดนาทีผ่านไป คุณซาเป็นมวยพี่น้องบ่ว่องเด้ บ่กวนตุ่มเด้ป่ะนี่หัวสักที่ดีแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว เปิดวีซ่าม่านใส่แล้วคุณซาเอาโดดโดดโดดออกล่องโดดแล้วออกล่อง ตัวหางเงานี่ตีแต่ไล่ครับพี่น้องว่ากัน ตีแต่ไล่ขึ้นฟ้าสูงสูงหมดกลับมาใหม่ได้นี่ เอ๊บอุ้ย มีรถมามีรถมาอย่าออกเด้อ คุณซาใส่วีซ่ามาแล้วพี่น้องปักธรณีแล้ว จึ๊บ ตัวแรกผ่านไปครับติดแล้ว เอา เอาแพ็คโค้งด้วยเอา มาเบิ่งกับหาอาจารย์ทุนครับพี่น้อง จะมีดีพ่อจะแพ็คคู่บ่มือนี้ มีนกตัวหนึ่งขันโยนอยู่ในป่ากับกุ๊ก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 อยู่ คุณซายังเรียกครับพี่น้องปักตอนนี้เรียกอยู่คุณซา โอ้สามคุก ผมยังมาแววลงครับพี่น้องมาเล่รุ่นแพ็คคู่กันครับค่อนนี่ มีสิทธิ์เฮ โอ้ตัวสองกุกยังอยู่ครับพี่น้องโยนอยู่ในต้นบัก สำสานะครับ ตอนนี้เขียวค้อนเดิมรุ่นแพ็คคูว่าท่านได้ไปเอาลงครับพี่น้องติดอยู่หันละ ยี่สิบอยู่นี่ โอ้ยตัวใส่โดดบ่โดดเนาะ มาแล้วมาแล้วรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น ถอยออกถอยเข้าอย่างน้อเจ้าดิ แน่จริงมาเลย ลุมเลยไป โอ้ยพี่น้องมีคนมาครับอยู่ขี้ดิน จอดรถกวดขยะครับ อืมเอ๊บออกไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนลงกันครับ